คนมาคน คนมาครับ หัว หัวเต็มเต็มหัวเต็ม
เฮ้ยสโคปหก
ปืนสไนเราเตะนะครับเออปืนกลของครูก็ใส่สโคปหกได้ใช่ไหม
ใช่ใช่เดี๋ยวจัดเอง
จัดเลยจัดเลย เออช่วยร้องเพลงที่แต่งไว้ ตอนเก็บของให้ฟังหน่อยได้ไหมครับ เออ
ได้สิ
เสียงไหมครับ จากบันทึกหน้าจอไว้แล้วครับ
เออ เออ อยู่ไหน
ต้น ต้นไม้ครับ
โดนแล้วเหรอ
เรียบร้อยครับ เออตอนนี้บันทึกหน้าจอไปแล้วหนึ่งนาทีนะครับ
โอ้
ช่วย
สุด
แหลกด้วยนะครับช่วยร้องเพลง
สุด
ที่แต่งไว้ตอน
ได้เลยนี่
จะ กินบั้งข้าวหลามหน่อยครับ
เออ โอเค วันนี้ผมมาปิ้งข้าวหลาม ขออย่างเดียวอย่าให้มันโดนหาม
ไม่ใช่ ไม่ใช่ AirDrop ตกนะครับ
ผมนี่เป็นคนที่มีความสามารถ
ไม่ใช่นะครับ
แต่สิ่งที่ทำคือ
วันนั้นที่ฟังไม่ใช่ร้องแบบนี้นะครับ วันนั้นได้ฟังก็ได้ยินว่าร้องว่าในคืนนั้นคนมีบังข้าวหลาม แบบนี้นะครับ บนสูงกันยังเอาใจใส่
โอ้โหแม็ก ตอนนี้แม็ก เอ่อ ร้อยห้าสิบนัด จักสิยิงจั่งใดเบิด เฮ้ย
คน
เอามาหน่อย มันอยู่ทางนั้นแหละ เอามันหน่อย เอามันหน่อย มันยิงอยู่แถวนี้แหละ
มันจะเอา AirDrop หรือเปล่า
Attack the mark.
ไม่
ไม่เห็นครับ
มันต้นไม้เหรอ
ไม่รู้แต่ว่ามันอยู่ทางนั้น
ยิงอยู่ไหน นั่นน่ะ
ทางไหนก็
ยิงอยู่ไหนดูหน่อย เออเจ็บ
ฟากน้ำ ฟากน้ำ ก่อน
อยู่เขาเหรอ หรืออยู่ต้นไม้ตัวนั้น
ฟากน้ำฟากน้ำ มีคนใส่จุกด้วย เข้าบ้านก่อนเข้าบ้านก่อน ขึ้นบนก่อนขึ้นบนไม่เห็นตำแหน่งครับ จะตายจะตาย เออเออ เขาเพื่อนก่อนนะครับ ตอนนี้ก็ถูกยิงจากหลายฝั่งมานะครับ แต่ไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงไหนนะครับ เนื่องจากเราไม่รู้ตำแหน่งของศัตรูนะครับเราจะเข้าไปแบบหมาหมาไม่ได้ครับตอนนี้เราก็ ไปโซยน้ำแล้วนะครับ ขึ้นอีกชั้นหนึ่งได้นะครับ ก็จะไปอีกชั้นหนึ่ง
อ๋อแล้ว airdrop เราเด
Airdrop ก็อยู่ฝั่งนั้น
Marked a location.
แต่มันมีคนดัก airdrop ด้วยนะครับ น่าจะ มันน่าจะรอคนไปเก็บแล้วก็ยิง แต่ตอนนี้มันน่าจะดักเราอยู่ มันอยู่ฝั่งน้ำครับ แต่มันไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหน
อยู่ไหน
Attack the mark.
เขาหรือเปล่า คุณครูขึ้นมาดูช่วยกัน
เห็นไหม
ขึ้นมาดูช่วยกันหน่อยได้ไหมครับ
อยู่ข้างล่างมองหาอยู่เออเอ้ย
นั่น
ไหนวะ
ไม่เห็นแสงไฟ
นั่นน่ะน่ะมันเคาะอยู่
เพาะอยู่ตรงไหนหรอ บอกตำแหน่งให้ได้ไหมครับ ผมอยู่บนแล้ว
ได้เดี๋ยวอุ้ยด่วนเลยลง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 
อย่าเพิ่งถล่ม
ลงเลย เราไปเข้าเข้าวงก่อนเข้าวงก่อนไม่ได้ไม่ได้มามาตามมาตามมาเดี๋ยวตามมาก่อนเร็วเร็วเดี๋ยวมาขี่อูฐเข้าวงเร็วอูฐอยู่นี่น้องน้องอูฐอยู่นี่
ฟากแม่น้ำไกล
โอ้ เอ เค เอ
ไปเลยเร็ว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 ขึ้นไปแล้วนะ
ไปด้วยไปด้วยไปไปเลยอ้อมไปอ้อมไป
มาร์คมาร์คมาร์ค
เดี๋ยวเดี๋ยวมาให้อ่ะวงสุดท้ายแล้วไปเลย วงสุดท้ายแล้วไปตามมาร์คเหลือง
ไปกันมา
เดี๋ยวมันถ้าโดนยิงเราค่อยกดไอ้วิ่งเร็วตอนนี้วิ่งไปก่อนมันเหลือสิบสองคนเองนะ
หอคอยมีคนอยู่หอคอย
เออ
Attack the mark.
เจอแล้วเหรอ
ไม่รู้ไม่รู้จริงหรอไม่มีไม่มีตาน่าจะฝาดเสีย
มีคนมีรถนะแถวนี้
เราดักอยู่ตรงนี้ไหม
คืออยู่นะแต่ข้างหลังเราจะไม่โดนใช่ไหม
โดนแน่นอน
อ้อมอ้อมหาดูสิเหลือสิบสองคนเลยนะ
ดักบ้านดีกว่าปะพอมีลูกซอง เฮ้ย ปืนลั่น
เจอแล้วเหรอ
ให้ปืนลั่น ขึ้นได้ไหม กี่ชั้น นั่นไง
หึ
ฟากน้ำนะ
หาใช่ใช่หาหน่อย
Attack the mark.
เดี๋ยวหาช่วย
ส่องก่อนนะ โอ้โหโดนหัวเลย
มีจุกอยู่ใช่ไหม
มีครับ
แต่ทางนี้ไม่มีจุกนะ ถ้ายิงน่าจะเห็น
ไม่
ได้ยินเสียง
ไม่มีบ้านมีบ้านสองชั้นไหมแบบขึ้นได้กว่าสูงกว่านี้ เห็นแล้วว่าบ้านสองชั้นลงมา อยู่ถึง กลับจะไป เฮ้ยตก บ้านน้ำท่วมกว่า เนี่ย ของบ้าน
เฮ้ยมีคนขี่รถ
ขึ้นมายัง
อยู่ไหน
ยิงกันเลยทางโน้น
อ๋อมันขี่รถอยู่ทางนู้น ส่องมันไหม เจอแล้วเหรอ
จบแล้ว
ให้คุณครูช่วยยิงไหม แต่จะมีเสียงนะ
ยังยังยังไม่ต้องช่วย
โอ้ยอยู่บนเขา อยู่บนยอดเขา อยู่บนยอดเขา
เข้าใจ
มันเจ็บหรือเปล่า
โดนโดน
อยากช่วยยิงมากเลย โอ้ยมันโดน มันมันควันขึ้นแล้ว
เฮ้ยคนขึ้นไป
มีคนมาแล้วนะ
ไม่ใช่กำลัง
ระวังระวัง
ตัวมันหายไปไหน ระวังหลังให้หน่อยนะครับ
เฮ้ย เราอยู่นอกวง เราอยู่นอกวง เราอยู่นอกวงไปเถอะ ตามมา
ตอนนี้ยิงแล้ว
ไป เข้าวงดีกว่า ปล่อยมันยิงกันเลย
ระวังโดนดัก
มาเร็วๆ ไป ไปเลย ไปเลย โดดเลย
เก็บมันเก็บมันอ้อมตลบหลังตลบหลัง เข้าวงดีกว่าว่ะวงใกล้เรากว่าวงใกล้เรากว่าเข้าวงก่อน เดินในน้ำเช้า
เข้าวง เข้าวง ตามมา ตามมา
คนมีคนขุดเราขุดเรา
โห โคตรโล่งเลยวงไหม กล้าวิ่งไปไหมเนี่ย ตามมา ตามมา มันอยู่ตรงไหนวะ หลังวงเหรอ มันอยู่ตรงหลังเขาอะ หลังเขาตัวนั้นอะ
Marked a location.
ผมเขา ผมเข้าวงกันนะ
เอาไงดีวะ ไปด้วยไปด้วย จะอ้อมไปทางนู้นเหมือนกัน
ด้านหน้าก็มีคน
โอ้เหลือเก้าคนเลยเหรอ เรียบร้อยวง เรียบร้อย วิ่งเลยวิ่งเลย วิ่งวิ่งมาหลบตัวนี้แหละ สาม สอง หนึ่งนอน เฮ้ยเหลือวงสุดท้าย ไปไงวะ ไปไปฝั่งเราเข้าวงหรือยัง
เข้าแล้วครับแต่กลัวโดนเออเออ
มันอยู่ไหน
โดนคุณครูมาเก็บหน่อยมาเก็บหน่อยมาเก็บหน่อยระวังหน่อยนะกำลังจุบตัวเองวิ่งมาแล้วมันวิ่งมาแล้วล้มช่วยผมช่วยผมมันล้มแล้วหนึ่งตัว
Help!
เออผมโดนยิงอีกฝั่งไหน
เอ้า
ฝั่งนู้นคุณครูมาซ้ำมาหน่อยเออมันตายแล้วครูมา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 มันเหลือตัวเดียว
ตายแล้ว
ใครตาย
เอ้าเหลือ
ผมนี่จะตายเอาตายโดนจุกยิงมันอยู่ด้านหน้ามันอยู่ด้านหน้าระวังด้านหน้าผมสวยยิงยิงยิงอย่าซูมโอ้โหมันนั่งยิง